Versus Elena, Goichi versus Dogura.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น
They've been training partners for a very long time in the various fighting games they played from the same region of Japan, West Coast Japan.
รายการ World Warrior Japan นะฮะ เป็นรอบชิงชนะเลิศในการแข่ง ออนไลน์นะครับก็เก็บแต้มนะฮะไป
These two are as familiar with each other as two players can be.
Capcom Cup นะ ครับ ก็จะเป็นทางด้านของโกอิจินะครับเล่นชุนลีนะฮะมาจากฝั่ง winner แล้วก็เป็น ขวามือนะครับเป็นโดกุระนะครับมาในตัวละครเอเลนานะซึ่ง
Indeed, oh.
ทั้งโดกุระและเอเลนาเนี่ยไม่ค่อยเห็นในการแข่งนะฮะอย่างโดกุระเนี่ยก็ตอนภาค 5 นี่ก็เคยเฉิดฉายนะครับมา ภาค 6 นี่ก็
Beating up to the option again. Goichi does such a great job of filling the gaps,
ไม่ค่อยเห็นแกในรายการ ใหญ่ๆนะครับเช่นเดียวกับตัวละครเอเลนาครับ
not letting his opponent wiggle out.
ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับทั้งที่ปล่อยออกมาได้สักพักแล้ว
Yeah, blowing up the fuzzy timing from Goichi.
แต่ตรงนี้ครับ เป็นเอเลนาปะทะชุน
Didn't want to spend the up kicks on him.
ลีนะฮะซึ่ง น่าชมฮะเพราะว่าเอเลนานี่ต้องมาดูครับว่า pro player ระดับโดกุระเล่นแล้วจะเป็นยังไงฮะ ซึ่งเอเลนาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่
Right there.
เด่นในระยะประชิดกับระยะกลางนะครับเพราะว่าเขาจะเก่งในเรื่องการ poke และการ footsie นะ ฮะ
It was just pixels away.
นี่ชุนลีลงไปแล้วนะฮะ
Oh, trying to get the backswing lead,
เนี่ยดู การ poke ของเอเลนาฮะ
Goichi. They played a couple of times.
สุดยอดตัวละคร poke นะครับแล้วก็ footsie ดีครับ
He's not going to get got like that.
เป็นตัวละครที่ combo ทำ damage ได้เยอะนะครับแต่ว่าต้องอาศัยจังหวะการทำ whiff punish ให้ดีฮะแต่ตรงนี้เอเลนาไม่น่ารอดนะฮะ
One of the few players consistently confirm off that button.
โอ้โหนี่ชุลีของทางด้านโกอิจิเก็บไปก่อนนะครับยกแรก
Yeah, being able to be sure about that, not lose the resources.
สำหรับเอเลนานี่ ตอนปล่อย trailer มันนี้ก็
It's just such a threat
มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ นะฮะเพราะว่า
as an opponent, you are worried in neutral and ways you're not robust.
ภาค 4 นี่ทำไว้แสบนะฮะตอนภาค
Yeah.
4 นี่เอเลนานี่โกงมากครับท่า
All right, Goichi.
healing นะฮะ
Dude, his playstyle's so funky.
heal ทีนี่คือโอ้โห
Yeah. To be in grand finals of a tournament with 2,360 players,
เพื่อน เกลียดนะ ต้องปรับ balance กันยกใหญ่แล้วครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับ
My goodness, again.
เพราะว่าการ poke การ footsie เนี่ยเขาดีฮะซึ่ง ทั้งภาค 4 และภาค 6 เนี่ย
In that range, especially if you're
พื้นฐานการ เล่นไม่ต่างกันนะครับสำหรับเอเลนาแล้วก็ภาค 6 เนี่ยจะเล่นง่ายกว่าด้วยเพราะว่ามีท่า low หรือว่าลิงซองนะฮะเป็นท่ากลิ้งนะฮะหลบลูกพลัง เข้าไปบุกนะฮะก็จะทำให้เอเลนาในภาค 6 เนี่ยเล่นง่ายกว่าภาค 4 นะครับ
He is not
ทั้งที่เล่นง่ายกว่านะฮะโดยภาพรวมเนี่ยแต่ว่า
the risk of drive rush.
ตัวละครยังไปไม่ได้ไกลนะครับในรายการ ใหญ่ๆเนี่ย
When he did take the risk, it was slide out of funky range versus burned out opponent.
ก็ต้องมาดูครับว่าทางด้านโดกุระเนี่ยจะ สามารถ ทำให้เอเลนาเนี่ยมาเฉิดฉายได้ไหมครับเพราะว่าภาค 4 นี้บอกเลยครับว่า คนเกลียดเยอะนะฮะคนเกลียดมากกว่าคนชอบนะครับเพราะว่าเก่งเกินนะครับเอเลนา
In the corner now, roll pressure,
แต่เมื่อสักครู่ครับเจอ uppercut ไปครับหรือว่าท่า
throw. Is Goichi going to survive this?
สแคก วีนนะฮะ
Will he survive it?
โอ้โหเจอผลักเข้ามุมเลยครับ เอา super สุอาได้ฮะ
There, the best on the full
ใช้ CA สวนออกมาได้ผลนะครับ
damage.
ตรงนี้ไม่น่ารอดนะฮะ
Goodness, barely alive here.
โอ้โหยังจะรอดนะฮะ
Wake up forward dash. Okay, I love the idea.
ลุกขึ้นมาก็โดนพอดีครับ
But yeah, Goichi was ready for this.
เกม แรกนะฮะยังไม่ได้พากอะไรไป ชิ้นอันนะฮะแต่
When you see the opponent do
ว่าโกอิจิขึ้นนำ ก่อน 1-0 นะครับ
offensive drive reversal in the corner,
F ที่ 3 นะครับ
it means that they feel like they can't give up on the corner.
เรียนให้ ทราบไว้ก่อน
Yeah. Like, that's the whole point of that.
เดี๋ยว ตอนนี้ก็หลังจากที่ แนะนำผู้เข้าแข่งขันกับตัวละครแบบคร่าวๆ
And Goichi immediately understood
นะครับมาดูบรรยาย
that that meant that Dogura would be pressing offensively.
เกมเต็มๆฮะ นี่
Shout out to him on the wake up recovery.
นะฮะท่านี้ฮะท่าที่กลิ้งเมื่อสักครู่นะครับสามารถหลบ fireball ได้นะครับ
Definitely a sign of I have to keep the pressure going.
เป็น ท่า ลิงซองนะฮะ แต่ตรงนี้ครับหลบ fireball อะไรโดกุระบอกไม่ใช่ครับโกอิจิบอกไม่เกี่ยวนะฮะใส่เดี่ยวได้หมดเจอ combo ไปเต็มๆฮะ
Now we're in the corner here.
ดูชุนลีเล่นครับ
Just outside the range. Dogura's got
โกอิจินี่น่าจับตามองนะเพราะว่าคือแกไปเฉิดฉายใน
It's a lot of work to do.
ตำนาน กาโร่มาใช่ไหมฮะแล้ว Street Fighter เนี่ยแกก็ค่อยๆฟื้นมานะฮะ
Regular dash, even caught.
ต้องมาดูครับว่าตั้งแต่ช่วงกลาง
Sometimes that's a little tougher than green dash because you don't have the
อายุของเกมของผมว่าเนี่ย
of green, sort of screen freeze and stuff.
ซีซั่น 3นี่ก็ เข้าช่วงกลางของ
Absolutely. I feel like regular dash is extremely difficult to check into.
อายุขัยเกม Street Fighter 6นะ ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยโกอิจิเนี่ยจะกลับ
Yeah, it has its little place in it, but
มาโดดเด่นในเกม Street Fighter ได้ไหมเพราะว่าหายไปนานนะครับ
Goichi said to check on.
Absolutely.
แกไปเล่นดราก้อนบอลซะนานนะฮะ Street นี่ไม่ค่อยจริงจังครับและตรงนี้
Dogura, though, striking first in this one.
ครับโดกุระครับนี่เจอนี่เข้าไปฮะ spin ฮะ
About it, right? When he's been able to win the opening game, it's start well, but Goichi calling out the walk back,
spin เสร็จ แล้วต่อด้วย Rhino Horn นะฮะ โหแต่ตรงนี้ชุนลีทำได้ดีกว่าครับ
getting the side switch in the process,
จิ้มจิ้มจิ้มและ spinning bird kick
the overhead to follow.
ยังไงครับเอเลนาออกมุมได้ไหม พยายามจะ overhead นะฮะ
Right now.
Look at that range.
ทำอะไรไม่ได้ดูระยะเตะเอเลนานี่ไกลมากนะฮะ
That was
Oh, man. And then he just inches back in,
ทุกปุ่มออกเป็น เตะหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มต่อย ก็ตามฮะแอนิเมชันนี่เป็นเตะหมด
finds the snipe on the low,
นะครับ
tries to get the empty as well.
Oh,
จับทุ่มเข้ามุม
it's not going great.
แล้วก็จุดอ่อนของเอเลนาอีกหนึ่งอย่างเนี่ยคือว่าเรื่อง loop throw เนี่ยไม่ดีนะฮะ
And it just feels so hard for Dogura to get in on Goichi right now.
เป็นตัว ละครที่จุดอ่อนคือเดินช้าแล้วก็ loop throw ไม่ดีนอกจากนี้เนี่ย
Like, legitimately, where Goichi's standing, when he does fireball, when he decides to inch forward and sneak in a forward medium punch or a crouching medium kick.
เกมหลังเขาเนี่ยจะมีแค่ footsie กับ poke นะฮะ ซึ่งมีแค่ นั้นจริงๆครับแต่ ว่ามันสุด นี่ฮะ คือแลกมาด้วย ความที่ว่าเกม
Like, Dogura just, I mean,
poke game กับ footsie game เนี่ยเขาสุดฮะแต่ว่า
it feels like there's no way.
อย่างอื่นเนี่ยก็คือหายไปหมดเลย
Oh, and it feels like he's going to have to switch because the Elena was just struggling too much
โอ้แล้วนี่ไม่ไหวนะ ฮะโดนไป 2-0 ครับเปลี่ยนเอา ตำรวจออกมานะฮะโอ้อดดูเอเลนาเลย
in finding
ครับก็อย่างที่เรนทราบว่าเอเลนาภาค
the sweet spot that she wants to be in.
6 เนี่ย
It's an understandable switch to switch
ตั้งแต่ ปล่อยมาเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ โดกุระเองก็ไม่ไหวนะครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวถนัดอย่างเอ็มไบซันนะฮะ
Now, dude, Goichi's defensive choices are so practiced.
แต่ตรง นี้เจอโท
Like, he knows exactly what's up.
เทนโช คิกเข้าไปครับ
The whole reason to switch to this character is to get good corner pressure.
ยัง ไงฮะมี เพชร
Okay, you got the corner pressure?
ทำอะไรไม่ ได้ชุนลีก็ขึงด้วยไฟบอลต่อไปก่อนนะฮะนี่
I'm out of here. Like, I know you. You're not going to not press.
ฮะป้องกันตัวด้วย
The whole reason you're playing this character is to press in the corner.
ไฟบอลครับ และรอจังหวะครับชุนลี
He is so right, so often.
โป๊กไปอาแต่ ตรงนี้พลาดแล้วเจอต่อ combo ติดตั้งกับระเบิดโอ้โหแต่ชุนลีไม่สนใจฮะ
Nature.
สวนด้วยเทนโชคิกออกมา
Yeah.
เคาะหนึ่งที
Free parentheses compliments
Yeah,
ยิง fireball อีกหนึ่งทีเข้าไปเคาะเป็นตำรวจเข้ามาเคาะนะฮะ
for sure.
โอ้โหนี่
Oh.
ฮะพยายามเล่น
There we go. The sneaking right outside
เกม defense นะครับชุนลีแต่ว่าแตกฮะ
Pressing I like it.
เจอโด กุระ
Just waited, you know?
นี่เพจเข้าไป
Absolutely.
จะผลักออกมาได้ reverse
Yeah, let Goichi dictate what you're going to do.
จังหวะเป็นของโดกุระครับ
Beautiful perfect parry on the Kikoken.
เก็บได้ไหม ติดตั้งระเบิดไปแล้ว
Stuffs the pressure afterwards. Mine is there.
มีเพจและยังไง
Scissor kick as well.
น่าจะเรียบร้อยครับนั่นแหละครับ
Mine's going to do the heavy lifting. Smart stuff.
ก็ ต่อลมหายใจมาได้หน่อยนึงนะ ฮะ
So despite a good start by Goichi,
2-0 อยู่นะครับแต่ว่ายกนี้โดกุระขึ้นนำไปก่อนนะฮะในเกมนี้
still get Dogura's.
ค่อยๆเคาะค่อยๆเข้าไปครับโดกุระแต่เจอสวนออกมา
Side, Dogura waking up with a level one,
โอ้เป็นซุปเปอร์ครับแต่ทำอะไรไม่ได้นะแล้วเจอสวนตรงนี้นี่ผมว่าเจ็บหนัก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 นั่นเอ้า
combo though.
จบแล้วแหละฮะแม่นึกว่าจะมีของใหญ่นะฮะ มาตรงนี้เอาเลยฮะของใหญ่ไหมฮะ
Perfect parries the fireball, fills the gap afterwards.
ของใหญ่ไหมครับ ยังเอาตัวรอดไปได้ครับโดกุ ระ
Yeah, a lot of Chuns would not bother Pressing the medium there because the
ค่อยๆโป๊เข้าไปฮะ
Parried, but the Goichi's ready for that.
แหม เสียดายนะ
It's one thing I
อยากเห็นเอเลน่านานๆนะฮะ
about this and where the perfect parries have gone.
ยังเล่นไม่คุ้มค่าความอยากดูของผมเลยครับ
Checks as well, right?
combo ตรงนี้ครับ
Drive rush into the scissor kick.
ชุลีเจกดดันที่มุมอย่างนี้มึนแล้ว
This is big from Dogura.
และ
I imagine he spins the meter.
ต่อยังไงฮะ
Oh, yeah, especially if you burn yourself out.
ใช้ทุกสิ่งใช้ทุกอย่างครับ แต่ว่าจะตายไหมครับ
He's dead.
ไม่ตายนี่อันตรายนะเพราะว่าชุลีมี CA พร้อมนะฮะพร้อมสังหารนะครับนั่นแหละครับเลือดเหลืออยู่หน่อยฮะแต่ว่ามี CA นะครับ โดกุระพลาด
Yeah, any of those hits will kill.
ไม่ได้นะฮะเลือดแค่นี้นี่ชุดเดียวตายครับบอกเลย
The stand medium kick.
โดกุระก็พยายามป้องกันตัวด้วยเตะกลางนะครับ ส่วนชุลีก็ยิง fireball แล้วก็ได้เข้าไป
Goichi committing big time.
ยังไงฮะ
Goichi, what diabolical.
โดกุระยังไม่ดีแตกนะฮะยังไม่หลงนะฮะยังป้องกันตัวดี
Oh my goodness, this man looks like
โกอิจิก็ใช้ fireball ยิงออกไป จิ้มอย่างนี้จบฮะ one hit confirm ไม่เอา CA ด้วยนะครับ นี่เอาหล่อฮะ เอาหล่อ combo กลางอากาศดีกว่า โอ้ย มี CA ไม่ใช้นะครับ
It's not like Dogura didn't recognize that too.
จะมาโชว์หล่ออะไร กันตอนนี้
Of course, he knows what Goichi's doing.
เอาละ ฮะเป็น match point ของ
It's just still difficult to avoid.
โกอิจินะครับ แต่
In the blow up,
นี่เปิดเกมมาโดกุระเอาไปก่อนนะฮะหนึ่ง combo ชุดใหญ่ๆ
Oh man, another knee to the face.
และต่อเนื่องฮะ
Oh, challenge. Great late
Spinning Bird Kick
timing.
Spinning อีกทีนึง
Missed the drive rush, maybe.
เทกันไปฮะ ขึงเกมด้วย fireball
A lot of perfect parries in that range, but again, Goichi
โอ้โห ดู โกอิจิเล่น ชุลีแล้วนี่บอกว่าต้องบอกว่าเป็นชุลีที่น่าจะดูดีที่สุดใน
Dogura trying to
Street Fighter 6 แล้วนะฮะ
This time he does OS
ก่อนหน้านี้นี่มีคนพยายามเล่นนะครับ
last time.
อย่างออยคิงนะฮะแต่ว่าก็ไปได้ไม่ดีเท่าไหร่นะมาโกอิจินี่แหละครับโกอิจินี่เล่นแล้วแบบโอ้โห
Target combo
กลายเป็นตัวโหดเลยฮะ
but still puts
เหมาะกับแกฮะ
Oh my goodness.
ยิงเข้าไป
Both of them are so good.
โอ้โหแต่เลือดแค่นี้นี่ แม่
Throwback after
ไหวไหมครับโกอิจิโอ้นี้แตกฮะเรียบร้อยฮะเลือดไม่มีนะฮะ
At that moment for Goichi.
เป็น 2-1 นะครับ ก็เป็นโดกุระตีตื้นมาได้นะ ซึ่งโดกุระเนี่ยตอนภาค 5 แกก็มากับตำรวจเนี่ยแหละฮะ
Might as well do it. You're up
ถือว่าเป็นตัวละครสร้างชื่อสร้างหน้าสร้างตาให้แกนะครับ
first game for Dogura. He's got to come back three
แม้แต่มาภาค 6 นี้โดกุระนี่หายไปเลยโกอิจิเองก็หายนะครับแต่ว่าโกอิจินี่ช่วงปีที่ผ่านนี่แกทำผลงานได้ดีนะค่อนข้างดีนะครับ ก็ทำให้หลาย ๆ คนก็
Goichi now.
ที่เป็นแฟนคลับแกก็เริ่มชื่นใจมานะว่าแกนี่อาจจะกลับมาได้นะกลับมาเป็นตัวเต็งใน Street Fighter 6 อีกครั้งนะครับ ส่วนโดกุระนี่
It's one of those buttons, right? Because
เรียนตามตรงนะว่า
react to the start
ในรายการออฟไลน์รายการใหญ่ๆนี้ไม่เห็นเลยฮะ
swing into
ไม่ได้เฉิดฉายเลยครับ ก็มาเห็นกันตรงนี้ฮะรายการออนไลน์เนี่ยในรอบชิง แต่ตรงนี้นี่
Oh, Goichi walks
โมไปโมมานี่โดกุระผมว่าไปแล้วฮะเนี่ย perfect KO ครับ โอ้ยกนี้นี่สู้ไม่ได้เลยครับ
That at the beginning of the set, no longer.
Yeah, I gotta set that light out
เป็น match point อีกครั้งหนึงของโกอิจินะครับ
Exactly, got to make it a true string, which is what he
Yep, there it is.
โดกุระ
does.
โดกุระค่อยๆเข้า pressure โดกุระเป็นฝ่ายเดินบุกนะครับ โกอิจิก็ตั้งรับรอจังหวะแต่โดกุระตรงนี้ชิงโอกาสได้ก่อนครับ และ combo ไป
Hero for Bison.
จับทุ่ม
Very strong button.
เข้าไปจับทุ่มอีกหนึ่งที
Took the mind pressure.
แหมเดาถูกฮะ
Not gonna let him continue to bully. Wow, and then puts up the jab at
โกอิจิตั้งรับอยู่ แล้ว perfect parry ได้
Doesn't even take the back throw. Just gets the side switch.
อืม ยังฮะยังฮะยังไม่มีของใหญ่ให้ดูครับ ใจเย็นฮะ
Okay, it's big.
อ้าวตรงนี้มาของใหญ่ไหมมีเวล3นะครับ
One more, maybe two.
ยังไงไม่เอานะฮะ เอาแค่ spinning bird kick ครับ
Huge button.
โดกุระโดกุระน่าจะใส่เต็มสูบนะครับ จัดไปฮะเวล3ฮะตายไหมฮะ ขอให้ตายทีครับ อยากดูเกมยาวนะฮะ
Him another shot.
ขอเสมอครับ อีกเกมหนึ่งเสมอนะฮะจะได้ดูเกม 5 นะครับ
Have you seen
อีกยกเดียวเสมอนะครับ
take the bait on a shimmy
แหมผมนี่ลุ้นเกมยาวอย่างเดียวนะฮะ เกมสั้นๆไม่ชอบฮะ
In less than
พากย์ยังไม่ทันมันนะน้ำลายยังไม่ทันแห้งฮะ
Happening otherwise if it had.
ค่อยๆโป๊กันเข้าไปฮะเนี่ยรอจังหวะแหละโดกุระชิงได้ก่อนครับ
So disciplined defensively, right?
Fireball ถึงก็ดีนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงนะเห็นลอยมาเอื่อย
Raw neutral drive rushes from him. That
อืมดักได้ดีครับโดกุระไม่พีผามครับโดกุระ pressure เข้าไป
Okay, I got it. Hang out.
เจอบีบที่มุมนี้ยังไงครับชุลี มันก็อยู่ที่โดกุระเลยครับว่าจะกดดันได้ดีแค่ไหน ค่อยๆเคาะค่อยๆมีเพชร
Position.
เกือบนะเกือบดีฮะสติดีฮะ cancel เป็นไดรัสได้ทันนะฮะ
Scheming forward as Dogura. Making sure that was tight.
จังหวะนี้แม่ไม่ได้นะฮะเขารู้ไต่ทัน
The corner got clipped. Another perfect
ก็ขึงดูเกมด้วย fireball สลับกับโป๊กนะฮะ
Dogura's been so consistent with that.
นี่เกมตึงทั้งคู่นะครับเนี่ยฮะไม่ค่อยออกอาวุธนะฮะ
Oh, drive rush came up a little bit short.
แม่ต่างคนนี่ต่างระวังตัวแจเลยนะครับ
Perfect parry, right? That's why he did that so quick.
ยังไงครับ โอ้ overhead ได้ครับ และจบแค่ spinning นะครับ
Two good. All right.
โอ้โห นี่ฮะ มาเลยฮะซุปเปอร์ ถึงกระเหลืองนะฮะอ้าว CA ขึ้นเลยครับโดกุระต้องระวังนะฮะเอาแหมหลบ overhead ได้ overhead อีกทีก็ยังกันได้ครับ แต่ตรงนี้
Overheads finally
โอ้โอ้โอ้พลาดนิดเดียวครับแล้วโดนเลยฮะ
His name very smart to keep
ยังไงฮะเข้ามุม overhead กันถูกนะฮะใส่โคตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ
Oh man. Goichi away.
โกอิจิ burnout อยู่นะครับ โดกุระจะทำอะไรก็รีบทำนะฮะ
Drive meter back.
อ้าวมาเต็มเลยฮะ ตรงนี้ยังไง
Patient as well.
เอาดักดีครับ ไซโคแล้ว
Oh my.
Overhead กันได้ตลอดนะฮะ คอนอัพ
Enough time? I don't know.
ได้รัดมา overhead อ่ะแตกต้องแตกตรงนี้ผมว่าจบ นั่นเลยฮะ โอ้เวล2ไม่น่ารอดครับ เรียบร้อยครับ โกอิจิเป็นฝ่ายชนะนะฮะ ก็เอาชนะไปได้ในรายการออนไลน์นะฮะ World Warrior Japan ครับ ที่ 1 นี้น่าจะ 50 แต้มนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ที่ 2 ก็
An incredible
น่าจะ40แต้มมั้งครับเพราะว่าที่
performance at EWC in multiple games now, carrying that momentum
1 50นะ ฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูออนไลน์นะครับช่วงหลังๆนะไปดูแต่ออฟไลน์นะเพราะออนไลน์นี่ไม่เห็นคนแข่งนะฮะไม่ค่อยมันนะในความรู้สึกนะ แต่จริงๆก็สนุกครับถ้าเป็นรายการแบบญี่ปุ่นอเมริกาอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเก่งจะเยอะ
Like, again, this guy
ก็โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
right? Every decision
จบไปด้วยลากันไปด้วยหน้าตาของโกอิจินะฮะผู้ชนะร้านนี้ replay นะฮะ มาชมภาพสวยๆกันครับ
He knows how
นี่ผ้านะฮะอัปคัดผ้าแล้วเจอ punish
decisions
ชุดใหญ่เข้าไป
throw off somebody that knows him
เสียดายเอเลน่านะครับ
Yeah, that's for sure.
คือผมเองก็กังวลนะฮะว่าเอเลน่าเนี่ยมาภาค 6 เนี่ยมันจะเกรียนแตกแบบภาค 4 หรือเปล่าครับแต่อีกใจนึงก็รู้ว่าเขาคงไม่ทำให้มัน over แบบภาค 4 นะโอ้ภาค 4 มาตอนแรกนี่ตอนแรกคนไม่คิดอะไรนะฮะ พอมาเจอมันฮีนทีนี่แบบ แทบจะครึ่งหลอดนี่คือคนแบบด่าสาดเสียเทเสียแล้วว่าแคปคอมมึงทำอะไรฮะ สร้างตัวละครอย่างนี้มานี่คือโอ้โหคนเกลียดไปครึ่งโลกนะฮะมาตอนหลังนี่เขาต้องปรับ balance ให้ มันฮีนได้เบาลงแล้วก็มีจังหวะ punish ได้ง่ายขึ้นนะครับความเก่งมันก็เลยลดลงนะแต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะฮะเป็นตัวละคร side pocket หรือว่าเป็นตัวละครสำรองเนี่ยตัวละครที่เอามาเปลี่ยนตัว counter pick เนี่ย โปรหลายคนก็เอามาใช้นะฮะเป็นตัวละครสำรอง ก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับนี่ฮะ เป็นเส้นทางของรอบ top 8เขานะครับใน World Warrior Japan ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
It's the timing that throws you off.
Yeah, we